ยูง ราชาแห่งความงามที่ธรรมชาติสร้างขึ้น ถ้าวันหนึ่งคุณเดินอยู่กลางป่า แล้วจู่ๆสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งกางหางออกต่อหน้าคุณ สีฟ้า เขียว ทอง สะท้อนแสงเหมือนอัญมณี พร้อมลวดลายดวงตานับร้อยที่จ้องกลับมาราวกับมีชีวิต คุณอาจไม่รู้ตัวเลยว่า คุณกำลังเผชิญหน้ากับหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่งดงามและลึกลับที่สุดในโลก นกยูง นกยูงไม่ใช่แค่นกสวย แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ความศักดิ์สิทธิ์ และการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ที่นักวิทยาศาสตร์ยังอธิบายได้ไม่หมด กำเนิดนกยูง ความงามจากเอเชียโบราณ นกยูงมีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะ อินเดีย ศรีลังกา พม่า ไทย และจีนตอนใต้ ในอดีต นกยูงไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ป่า แต่มันถูกเลี้ยงในราชสำนัก ใช้เป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ ความรุ่งเรือง และสวรรค์ ในอินเดีย นกยูงคือนกประจำชาติ ในตำนานฮินดู นกยูงคือพาหนะของเทพเจ้า ในจีนโบราณ ลายหางนกยูงหมายถึงยศศักดิ์สูงส่ง ความเชื่อเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มาจากสิ่งที่มนุษย์เห็นด้วยตาตัวเอง หางนกยูง งานศิลปะที่ธรรมชาติออกแบบ สิ่งที่ทำให้นกยูงโดดเด่นที่สุด คือหางยาวขนาดใหญ่ของนกยูงตัวผู้ หางนั้นไม่ใช่ขนธรรมดา แต่มันประกอบด้วยขนยาวหลายร้อยเส้น แต่ละเส้นมีลวดลายคล้ายดวงตา เรียกว่า eye spot ที่น่าทึ่งคือ สีสันของหางนกยูงไม่ได้มาจากเม็ดสี แต่มาจากโครงสร้างระดับจุลภาคที่หักเหแสงทำให้สีเปลี่ยนตามมุมมอง นี่คือเหตุผลที่นกยูงดูเหมือนมีชีวิตเรืองแสงเมื่อขยับตัว
ความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ หางอันยิ่งใหญ่นี้ไม่ช่วยให้นกยูงบินได้ ไม่ช่วยให้หนีศัตรูได้ แถมยังทำให้เสี่ยงอันตรายมากขึ้น แต่ทำไมนกยูงถึงยังมีมัน คำตอบคือ ความรัก นกยูงตัวเมียจะเลือกคู่จากตัวผู้ที่มีหางใหญ่ สวยและสมบูรณ์ที่สุด เพราะมันคือสัญญาณว่า ตัวนี้แข็งแรงพอจะอยู่รอด แม้แบกความงามนี้ไว้ นี่คือกฎของธรรมชาติที่โหดและงดงามในเวลาเดียวกัน พฤติกรรมลึกลับและเสียงร้องที่ไม่เหมือนใคร นกยูงไม่ใช่นกเงียบ เสียงร้องของมันดัง แหลมและกังวาน จนบางวัฒนธรรมเชื่อว่า มันสามารถเตือนภัยหรือรับรู้สิ่งผิดปกติได้ ในหลายพื้นที่ชนบทของเอเชีย เชื่อกันว่า ถ้านกยูงร้องตอนกลางคืน อาจมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในป่า นกยูงกับความเชื่อและพลังเชิงสัญลักษณ์ ในความเชื่อโบราณ นกยูงเป็นสัญลักษณ์ของ ความคุ้มครอง ความอุดมสมบูรณ์ การปัดเป่าสิ่งไม่ดี ขนนกยูงถูกใช้ในพิธี ใช้ประดับเครื่องราง และถูกมองเป็นของสูง เพราะเชื่อว่า สิ่งมีชีวิตที่งดงามขนาดนี้ไม่อาจเกิดมาโดยไร้ความหมาย บทสรุป ความงามที่ต้องแลกด้วยความเสี่ยง นกยูงสอนเราอย่างหนึ่ง ว่าในธรรมชาติ ความงามไม่ได้มาฟรี มันคือผลลัพธ์ของการอยู่รอด การแข่งขัน และการถูกเลือกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่นกยูงกางหาง มันไม่ได้แค่โชว์ความสวย แต่มันกำลังประกาศว่า ฉันรอดมาได้ ทั้งที่งดงามขนาดนี้ และนั่นคือเหตุผลที่มนุษย์ยังคงหลงไหลในราชาแห่งนกตัวนี้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่พันปี